ไม่น่าเลย ข้าไม่น่าปล่อยให้เจ้าอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้เลย นี่ถ้าข้าไม่ต้องไปทวง ดวงแก้วนาคาจากเจ้าสิงหานคราชนะ เจ้าคงไม่ต้องมาฆ่าตัวตายและสับตัวเองแบบนี้เลยเมย่า ข้าควรน่าจะรอบคอบให้มากกว่านี้ ข้าผิดเองแหละที่ทำให้เจ้าจะต้องเข้าใจผิดแบบนี้ นั่นไม่ใช่ร่างตัวจริงของข้า มันเป็นเวทมนต์ที่เจ้าราชชานนท์ตั้งใจเพื่อทำให้เจ้าเข้าใจผิดนะเมย่า แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติ ข้าก็จะทำให้เธอกลับมารักข้าให้ได้นะ ในเมื่อชาติก่อนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้ แต่ในชาตินี้ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด และไม่ว่าแก้วตาจะเจออันตรายอะไรใดๆ ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนปกป้องดูแลเธออย่างใกล้ชิด และจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายแก้วตาโดยเด็ดขาด
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนวันนี้เช้าที่สดใสนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีข่าวแจ้งขอเป็นก็คือไม่กี่วันนี้นะคะจะมีเทศกาลลอยกระทงค่ะเดี๋ยวก็จะลอยกระทงกันแล้วนะคะครูจะขอคัดเลือกนำลูกมาห้องนี้สักหน่อยนะคะมีใครสมัครใจก็ยกมือเลยนะคะโอ้โหไม่มีใครสักคนเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะครูพอมีอยู่แล้วค่ะเออแล้วถ้าใครสนใจนะคะมาแจ้งครูได้เลยนะคะตอนนี้ยังไม่เต็มค่ะมันต้องประกวดทุกห้องนะคะถ้าไม่ประกวดทุกห้องเลยมันก็ไม่ได้นะคะนักเรียนต้องเรียกมาสักคนนะคะเพราะเรียนห้องยังเรียนแล้วนะคะนางนพมาศนะคะเรียกมาสักคนนะคะแล้วถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาลงชื่อและบอกชื่อที่ครูไว้เลยนะคะให้ครูเข้ามาแจ้งแค่นี้นะคะไปก่อนละ goodbye see you again tomorrow bye bye ค่ะเอาครูไปดาวอังคารก่อนค่ะ bye bye นะคะใครสนใจมาบอกไว้เลยนะคะครูรอทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็ได้ดวงแก้วนาคาดวงนี้ มาครอบครองเป็นของข้าละ ทีนี้ข้าจะได้มีชีวิตที่เป็นอมตะและพลังที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าโรเบิร์ตอย่างแน่นอน
เอ๊ะ นั่นน่ะเหรอดวงแก้วนาคาที่ท่านสิงหานาคราชได้ไปขโมยมาจากวังนาคาของท่านโรเบิร์ตใช่แล้วละนั่นน่ะคือดวงแก้วนาคาหม่อมฉันไม่คิดเลยนะคะว่าดวงแก้วนาคาเนี่ยจะสวยงามได้ขนาดนี้ ถึงว่าล่ะทำไมท่านสิงหานาคราชถึงต้องการมันนักหนา ดวงแก้วนาคาเนี่ยไม่ใช่ดวงแก้วธรรมดา มันเป็นดวงแก้วที่วิเศษมาก หากใครครอบครองนะ มันก็จะทำให้นาคตนไหนไม่สามารถมาต่อกรกับสิงหานาคราชได้ ส่วนราชานนท์ที่ถูกเจ้าโรเบิร์ตได้ขังเอาไว้ ข้านะได้ปรึกษากับท่านสิงหานาคราชเรียบร้อยแล้ว ท่านสิงหานาคราชบอกว่า หลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะรีบไปช่วยน้องชายของเขาออกมาจากคุกที่ถ้ำของเจ้าโรเบิร์ต
เอ๊ะ นั่นก็แสดงว่า น้องชายของท่านสิงหานาคราชเนี่ย ถูกท่านโรเบิร์ตได้ขังเอาไว้ที่ ถ้ำที่วังนาคาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะงั้นก็พวกท่านทั้งสองคนจะต้องรีบวางแผนเพื่อที่จะไปช่วยน้องชายของท่านสิงหานคราชนะ และพวกท่านทั้งสองเนี่ยจะต้องวางแผนในรอบคอบนิดนึงนะเพคะ
เจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอก ตราบใดที่ท่านสิงหนคราชมีดวงแก้วนาคาครอบครองอยู่ ไม่มีนาคตนไหนมาทำร้ายอะไรเขา